สวัสดีครับ รายการ Unbox by BENYIAM Journey วันนี้มา Unbox นาฬิกา ต้องบอกว่าโดยปกติจะเล่าให้ฟังก่อนว่าประวัติของนาฬิกาเป็นยังไงผู้สร้างคือใคร รายละเอียดเป็นยังไง ต้องบอกว่าผมไม่มีครับ เนื่องจากว่านาฬิกาเรือนนี้ผมไถล ไอ จี แล้วไปเจอโดยบังเอิญสนใจครับทำการหาว่าเอ๊ะคนที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาได้รับมาเนี่ยเขาไปซื้อมาจากไหน ก็ค่อยๆหาหาหาจนเจอครับ ไปเจอเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับ story ของเจ้าของครับ บอกว่าสามารถติดต่อได้ทางอีเมล ไอ จี แล้วก็ WhatsApp ผมก็ติดต่อไปทาง ไอ จี ก่อนเลย เขาบอก sold out หมดแล้ว ติดต่อไปทางอีเมล อีเมลก็ตอบว่าหมดแล้ว ไม่มีอีกแล้ว ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ทดสอบครั้งสุดท้ายครับ หรือทดลองครั้งสุดท้ายด้วยการส่งไปทาง WhatsApp ปรากฏว่าเจอเจ้าของครับ เจ้าของบอกว่าได้ถ้ายูอยากได้ยังเหลืออีกหนึ่งเรือนแต่เป็นเรือนสีดำ เขาก็เลยร้องขอมาว่าผ่านทาง USDT ได้ไหม ผมก็เลยบอกว่าสบายมากครับ USDT เพราะว่าคุณเคยอยู่แล้ว ผ่านกรมศุลกากรของเมืองไทยจ่ายภาษีครบถ้วนนะครับ แน่นอนครับ วันนี้ก็เลยมาแกะให้กับเพื่อนๆได้ดู ผมกรีดมาละเพื่อจะได้แกะได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันครับว่านาฬิกาเนี่ยจะออกมาหน้าตาเหมือนกับที่สั่งไว้หรือเปล่า ก็มาแกะพร้อมกันกับเพื่อนๆนะครับ ต้องบอกว่าเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่หน้าตาค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับ เขาบอกว่ามันเป็น ดี แอล ซี ครับ โอ้ เสียงดังนี่คือการ์ดครับ ตกใจเลยเพราะว่าเป็นการ์ด warranty ทำจากโลหะนะครับ เขาบอกว่ามีทั้งหมดแค่ สิบสอง เรือน หน้าตาของนาฬิกาเป็นแบบนี้ อืม วันนี้มาแปลกหน่อยนะครับ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง สีดำแปลว่าเป็น ดี แอล ซี ครับ Diamond Like Carbon ก็เป็นการเคลือบตัวเรือนเป็นแบบ ดี แอล ซี วืบ ต้องบอกว่าแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ ผมก็ยังไม่รู้ครับว่าอ่ะมันอ่านออกเสียงว่าอะไร อันนี้คือนาฬิกาครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดู พร้อมกับเดี๋ยวผมจะเล่าสเปคให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง เป็นนาฬิกาออโต้นะครับ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าตัวเรือนขนาดใหญ่นะครับ ห้าสิบมิลลิเมตรกันเลย ตามสไตล์เนาะ ผมก็จะทำการแกะ อย่างที่ผมบอกครับ เวลาที่เราได้รับนาฬิกาส่วนใหญ่ก็จะมีการ wrap พลาสติกออกมานะครับ ก็แกะออกมาเลยครับ เพื่อจะได้ดูว่านาฬิกาหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็แกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับ เป็นไงครับ หน้าตาแปลกดีไหมครับ โดยเข็มเนี่ยจะใช้วิธีการบอกโดยใช้จานเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงเลข สิบสอง ความพิเศษก็คือ จะมีเข็มอยู่ สาม เข็มครับ แล้วแต่ละเข็มเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ สี่ ตัวเลข แล้วตัวเลขก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ เนาะ แล้วมันก็จะมีการปรับ หรือเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อครบ หกสิบ นาที ข้างหลังเป็นเครื่อง automatic ตัวเครื่องนะครับ เป็นเครื่องของ Swiss นะครับ รหัส เอส ดับเบิลยู สองร้อย ตัวกระจกเป็น sapphire ต้องบอกว่าผมไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากมายนะเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้ แต่ผมว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็น่าสนใจนะครับ จริงๆเป็นตัวที่ทำออกมาเลียนแบบแบรนด์ที่ชื่อว่า Urwerk เดี๋ยวผมมารีวิวกันอีกทีหนึ่งแบบเยอะๆเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ให้ดูก่อนเป็นการ Unbox ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์ของผมนะครับ ก่อนไปก็จะมีการ ทดลองใส่ดูก่อนครับว่าเป็นยังไง จะได้รู้ว่าเข้ากับเราไหมนะครับ ปึ๊บ มากับสายหนังสีดำ เป็นหนังวัวนะครับ ค่อนข้างนิ่ม แล้วก็ใส่ค่อนข้างสบาย ต้องบอกว่าความรู้สึกของผมตอนที่ใส่เนี่ย ค่อนข้าง คอมฟอร์ต ใส่สบาย แล้วก็ไม่เถอะทะจนเกินไป ถึงแม้ว่าจะมีขนาดถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร แต่ว่าทำได้ค่อนข้างดี ไม่กางนะครับ แล้วก็รับกับข้อมือ อืม สวยดีมากครับ หวังว่า